กีตาร์ที่เก่าขนาดนี้จะทำความสะอาดได้แค่ไหน ยิ่งเป็นกีตาร์สีดำยิ่งเห็นรอยชัดมากครับ รอยลึกมากแค่ทำสปาอย่างเดียวเอาออกไม่ได้แน่นอนครับ แต่ตัวนี้จะทำความสะอาดให้เหมือนใหม่มากที่สุดนะครับ จะลบรอยขนแมว แต่ว่ารอยที่ลึกลงไปในชั้นสีชั้นแลกเกอร์เนี่ยไม่สามารถลบออกได้นะครับ การถอดสายเก่านี่ก็อันตรายนะครับ เป็นบาดทะยักได้เลย เพราะว่าเป็นสนิมทั้งเส้นเลย ก่อนที่จะทำความสะอาดผมจะเก็บอะไหล่ทุกชิ้นไว้ในถุงซิปเพื่อป้องกันการสูญหายนะครับ หลังจากเสร็จขั้นตอนการปัดเงาเรียบร้อยแล้วนะครับ รอยขนแมวก็หายไปแล้วนะครับ เหลือแต่รอยลึกๆที่เอาออกไม่ได้ ก็ถือว่าต่างจากตอนแรกต้นคลิปพอสมควรนะครับ พวกรอยขนแมว พวกคราบฝังแน่นเนี่ยออกไปหมดเรียบร้อยครับ ส่วนลูกบิดกีตาร์ผมก็เอาสนิมเขียวออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รูน็อตลูกบิดหลวมก็อุดรูน็อตให้แน่นด้วย ส่วนสายที่จะเปลี่ยนกับกีตาร์ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสาย Elixir เบอร์ สิบเอ็ด ใช้เวลาในการทำความสะอาดนานพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าจะต้องทำความสะอาดทุกจุดเท่าที่จะทำได้ ตัวนี้ก็จะขัดลูกบิดเอาสนิมออก ขัดเงา fret ทำความสะอาด fingerboard แล้วก็ขัดเงา body นะครับ ต่างจากสภาพตอนต้นคลิปสุดๆเลยนะครับ น่าเล่นขึ้นเยอะครับ